มา สุดท้ายท้ายสุดแหมช่วงเมื่อวานลอยกระทงนะ ไม่ว่าง วันนี้อันหนึ่งสองชุด ชอบไปปนกัน อันนี้มันชุดต้นมะพร้าว หากล่องไม่ได้ เดี๋ยวจะงงไม่เป็นไรมันคนละรหัส SV นะฮะ มาสุดท้ายแล้ว ของญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวมีคนไป เดี๋ยวจะลองฝากดูว่าไม่รู้จะหาให้เราได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวให้น้องเขาไปดูให้ช่วงคนไปญี่ปุ่นเยอะ โดโดคุโดโดคุระอ้าวได้การ์ด R นะฮะซันคูส เดเดเนะมิไลดอนมาอีกใบแล้ว โช เดลาปากอสนี่ไงตัวเพชร ตัวเพชรพลอย แต่ว่ามันเป็นการ์ด R นะฮะ <coughs> โอ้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 ทามาซาลาอะไรวะเนี่ย ดามะซาลาชิ ไกเตน ซิลชูรู มิคันโนะอันนี้ไม่ทราบนะเป็นเทรนเนอร์ ได้ SAR น่าจะเด็ด RR อีกไป เฮ้ย ปิกาจู ได้ปิกาจูเว้ย เดี๋ยวอันนี้น่าจะดีนะ เพราะว่าน่าจะมีราคาอยู่ เห็นเขาว่านะ แต่ว่าถ้าได้เป็น SAR จะดี จะแจ่มเลย แต่ใบนี้ก็จะสวยอยู่ คารานาคุชิ โทเกปิ กาโบ ดาคินกุรุ แล้วก็ลิลิบะอะไรสักอย่าง มันก็เป็นผลไม้เลย มันกล้วยผสมมะม่วงได้ปิกาจูก็โอเคอะอีกโรตอม ขาวหมดแล้วมั้งปักบัฟฟรอน โมโนส พาวเดีย เคนทารอส โมโมอูโมโมวาโลอะไรสักอย่าง น่าจะประมาณนั้น <coughs> ได้ปิกาจูก็โอเค ไม่เลว ไม่เลว โดเคซิก เมลาลูบะ อาโรล่า ดิกด้า เป็นธาตุเหล็ก ไดไคเตน และพาราเดียเคนทารอส ทำไมมันมีสองสีอ่ะ มีธาตุนะธาตุน้ำกับธาตุไฟ เคนทารอส <coughs> เหลืออะไรให้เราลุ้นนะเผื่อได้ UR ไง R อีกไป ซูนาบะ คิลเลอร์ฟลอร์หมัด เอเลคิเทล เคนทารอสเอาอันนี้มีธาตุหมัดอีกด้วยพาวเดียเคนทารอสโอ้โห ควายนี่มีสามธาตุสามธาตุการ์ดอาโดเคคิส อันนี้คือร่างสูงสุดป่ะ ของโดเกชิก โดเกคิส เทลาปากอส SAR SR บายทามาซันซาลาชิ โอโคริซารุ โมโนสซ้ำจีออนจีจีออนเชน อ๋อ ไอ้นี่มันไอ้จีนเนี่ยอะไรนะ เฉิงเจี้ยนอะไรใช่ไหมเฉิงเจี้ยนอะไรไอ้ไม่ใช่เป่าเจี้ยน เฉินเช่นไอ้ต้นไม้เคนทารอสธาตุไฟธาตุขาวจะเยอะอะเพราะว่าของดีออกไปหมดแล้วสามซองสุดท้ายของเรา เฮ้ย AR น่าจะมีอีกใบป่ะ ไคเตน โคมะโซ วัคคาเนซึมิ เทคโนชิชิโยชิชิมิ วิกทินี่ธาตุไฟ มันเหนียววะเหนียวจนฉีกไม่ขาดดู เอ้ยเดี๋ยวการ์ดงอ ดูเลย มันเหนียว ซองญี่ปุ่นก็เหนียวนะฮะ AR ป่ะ เดเดเนะอาชิอ้าวไม่ใช่อาชิเกเตอร์ โคฟัง ไม่ใช่ คอฟ คิมคิมุจิ เขียว อ๋อ นี่ไง ชิทรอนอะไรเนี่ย เรามี SR ใบนี้นะ โซเบรส โซนเบลด ธาตุไฟ นักดาบ มาปิดกล่อง เดสมาส คิราเมะ กาคุเลออน อ้าว ได้ไอแอน ไอแอนมดนะครับ การ์ด RR อีกใบ แล้วก็เป็นไอ้ลูกอะไรก็ไม่รู้ ซาโมโนมิ เป็นหนาม ไม่รู้ทำอะไรได้ แต่ได้อันนี้น่าจะ work สุด RR ปิกาชูนะครับ จบ